แอมเทคนะครับเป็นผ้าเบรก มาตรฐานนะครับที่ใช้ งานกับรถ ครอบครัวทั่วไปนะครับตัวนี้เป็นของเวฟหนึ่งสองห้า จริงๆก็ใช้ได้หมดแหละครับไม่ว่าจะเป็นดรีมร้อยเวฟร้อยนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับดรีมร้อยสิบเวฟร้อยสิบไอนะครับ ใช้รุ่นนี้กันหมดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับก็แบรนด์ แอมเทค นะครับ นะครับเป็น ก็ผมชอบตรงนี้ครับคืออ่า Made in Thailand นะครับตัวนี้นะครับซึ่ง สินค้าทุกวันนี้นะครับก็เป็น Made in China กัน ส่วนใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้ Made in Thailand นะครับ เป็นผ้าเบรกรุ่นที่ เนื้อผ้าเบรกค่อนข้างจะหนาเห็นชัดเจนนะครับกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับนี่นะครับ นี่ครับก็ถ้าใครสนใจอยากจะ เอาไปใช้งานนะครับก็ดรีมร้อยเวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็เป็นของ Honda รุ่นครอบครัวทั่วไปใช้รุ่นนี้ได้ทั้งหมดนะครับ